สวัสดีนะครับ เอฟ ซี วันนี้ก็มาดูนะครับวันนี้ แอดผ่านมาเนาะเห็นมีการ ยิงจรวดนะครับ นะอยู่ข้างทางนะครับโอ้โหปล่อยจรวดนะครับเราก็เลยไปดูกันว่า ที่เขาปล่อยจรวดเนี่ยนะครับ มันมีงานอะไรนะครับหรือมีหน่วยงานไหนนะครับที่ เขามาปล่อยจรวดนะครับขึ้นไปสำรวจ บนอวกาศนะครับว่าอ่ามันเป็นยังไงเนาะเออเราไม่เคยเห็นนะครับเพิ่งเคยเจอนะครับเป็นครั้งแรก เออ เห็นแต่ภาคข่าวนะครับที่เขาพูดกันที่เขาคุยกันนะครับว่าเอ้ยเนี่ย ยิงจรวดขึ้นสู่ อวกาศนะครับอ่าหรือขึ้นข้างบนนะครับ เพื่อไปอ่าสำรวจอะไรต่างๆเนาะเราก็อยากจะเห็นเหมือนกันว่าเออ อ่า ชมบรรยากาศ อ่าสดๆเนี่ยนะครับมันเป็นยังไงบรรยากาศมันเป็นยังไงใช่ไหมเออเราก็อยากจะเห็น ได้ชมบรรยากาศแบบสดๆแบบนั้น เราได้แต่ ชมบรรยากาศแต่ว่า ดูแต่ทีวีนะครับดูแต่ในทีวีดูแต่ใน YouTube นะครับเห็นว่าเขายิงจรวดขึ้นไปนู่นนี่นั่นนะครับขึ้นไปอ่า ไปปล่อยดาวเทียมนะครับเนาะ แล้วก็ ไปปล่อย อ่าอะไรนะตรวจอากาศนะครับอะไรต่างๆเนาะเยอะแยะมากมายเนาะ เพราะว่าประเทศไทยนะครับ แอดว่า ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะเพราะว่า เขาทำการปล่อยเนี่ยเขาทำมานานแล้วนะครับ เอฟ ซี ทำมาก่อนอาจจะก่อนต่างชาติอีกนะครับ การปล่อยจรวดขึ้นไปเนี่ยทำมานานแล้วนะครับ เออ แต่ว่า ต่างชาตินะเข้ามานะครับอ่าเข้ามาปล่อยที่หลังเนี่ยแต่ว่าเขา เขาพัฒนานะครับของเราไม่มีงบเนาะแล้วก็ทำประมาณหนึ่งนะครับ เอ่อเอาเอาที่ อ่าธรรมดา นะครับปล่อยแบบว่าไม่หรูหรามากมายนะครับไม่เหมือนต่างประเทศเขาปล่อยนี่โอ้โหนะครับอลังการงานสร้างใช่ไหมอ่าต้นทุนเขาสูงนะอ่าวิศวกรเขาดีแต่ของเรานี่โอ้โหวิศวกรแบบพื้นบ้านเลยนะครับเออแบบ คิดกันเองพื้นบ้านเลยนะครับโอ้คิดคำนวณเป็นวิศวกรพื้นบ้านจริงๆนะครับสร้างกันมานะแอดว่านานมาแล้วล่ะนะครับบางทีก็มีการเกิดการผิดพลาดกันขึ้นก็มีนะครับ อ่า จุด ชนวนนะครับ ยิงจรวดขึ้นบางทีก็ไม่ติดก็มีอ่าเห็นไหมไม่ติดก็มีแต่ว่าไอ้ที่ประสบความสำเร็จก็มีนะครับอ่า ไม่ประสบความสำเร็จก็มีเนาะเพราะเราเห็นอยู่หลายที่เหมือนกันที่ต่างชาติที่เขาทำนะบางทีก็ล้มเหลวนะครับมีล้มเหลวก็มี อ่า ของไทยก็เหมือนกันนะครับอ่าอาจจะไม่ได้ทดลองกันมาก่อนเนาะ มาถึงก็มาปล่อยเลยนะครับเอ่อมายิงหรือมาปล่อยเลยก็เลยเราก็เลยมาดูว่าเออ มันยังไงนะครับเอ่อเหมือนต่างชาติเขาไหมนะครับเอ่อการพัฒนาวิวัฒนาการของไทยเนี่ยมันเป็นยังไงเราก็อยากจะเห็นตรงนี้นะครับว่าได้เห็นสดๆแล้วมันเป็นแบบไหนนะครับ ถือว่าคนไทยเนี่ย ไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆนะครับ แล้วก็ได้เห็นแล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยเป็นมานานแล้วด้วยนะครับเนาะ คือ ตั้งแต่บรรพบุรุษด้วยซ้ำไปนะครับเนาะเออการทำตรงนี้ขึ้นมาเนี่ย ตั้งแต่บรรพบุรุษเลยนะครับ สร้างตรงนี้ขึ้นมาคิดค้นกันขึ้นมานะครับ โอ้โห เรายังต้องอนุรักษ์สื่อสารไว้จนกระทั่งทุกวันนี้นะครับเออสื่อสารไว้กระทั่งทุกวันนี้ เดี๋ยว ไปดูกันนะครับ เอฟ ซี เอ่อเดี๋ยวได้เห็นกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับเนาะ ฝีมือคนไทยพัฒนาได้จริงนะครับ เนาะไม่แพ้ชาติใดในโลกนี้จริงๆนะครับ ว่า ขึ้น สู่ท้องฟ้าเนี่ยนะครับเป็นยังไง เอ<laughs> อแล้วก็ เอาไปใช้อะไรนะเอาไปทำอะไรถูกไหมเออแอดก็เพิ่งเคยเห็นนะว่าเออ เขามีฐานของเขาด้วยนะเออมีฐานที่ปล่อยจรวดเขามีทุกอย่างนะครับเออ เทคโนโลยีของไทยนี้ไม่ธรรมดานะครับ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับว่าเทคโนโลยีของไทยเนี่ย จะสู้ต่างชาติเขาได้ไหมนะครับเออ ไม่แน่นะครับนะ ต่างชาตินี้เขาลอกเลียนเราไปหลายครั้งแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวได้ไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไง เนาะ โอเคครับอ่ะนี่นะครับ เอฟ ซี เกิดอะไรขึ้นนะ เอฟ ซี เรามาดูกันนะครับ มันคืออะไรนะครับเนาะอันนี้เราเพิ่งมา เราเจออยู่ข้างทางนะครับเนาะ โอ้โห รู้สึกว่าเขาจะ ดูกันห่างกันเหลือเกินนะครับนี่นะครับ โอ้โหนี่นะครับ เอฟ ซี เออ ฮะ ทำไมคนเขาดูห่างกันจังนะครับ เออ นะ เออหรือว่าเขาจะปล่อยขีปนาวุธนะครับหรือ ยิงขีปนาวุธหรือเปล่า โอ้โห นี่เนาะ หรือว่าเขาจะส่งยานอวกาศนะครับขึ้นสู่ดวงจันทร์ เออ ประเทศไทยทำมานานแล้วนะครับเนี่ย นะ รู้สึกว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่า เนาะ ก็ดูนะครับ นี่นะครับ พี่น้องนะครับดูกันเนาะเออทุกคนก็ใจจดใจจ่อทีเดียวนะครับ เอฟ ซี ดูข้างหลังนี่นะครับ เนาะ ใจจดใจจ่อทีเดียว อ่ะนี่นะครับเนาะ แต่ละคนแต่ละมุมนะครับดูกันนะครับคนไม่ใช่น้อยๆนะ อ่าแต่ดูกันห่างเหลือเกินนะครับ อ่า ดูกันห่างมากนะ เอฟ ซี นะครับนี่โอ้โหบรรยากาศนะครับ อ่ะ โอ้โห นี่นะครับเนาะ เอฟ ซี นี่คืออะไรนะครับ
จากบริการประเทศทุก
นะครับดูนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เสียสีดูไว้
นะ อ่า คนเยอะแยะมากมายนะครับตอนนี้โอ้โหนี่เนาะ นี่ อยู่ก็ตามมุมตาม
จับตามองที่เศรษฐี
สมภูมิพุ่มไม้กันทีเดียวนะครับ
ประเทศออกมาศึกษาการเห็นบั้งไฟอยู่บ้านนายอครับผมครับ
อ่า เอ้าขึ้นแล้ว โอ้โหนะครับ เอฟ ซี เออ โอ้โห นะครับไปแล้วนะครับ โอ้โห นะครับ เอฟ ซี นี่คือกางร่มมาแล้วนะครับโอ้โหนะ เออ ชัดเจนมากนะครับมันกำลังลงมาใกล้ๆแล้วนะฮะ
เศรษฐีดูไว้
อ่า
มาศึกษาการบั้งไฟปีแรกของอยู่บ้านนายอครับผมครับ
โอ้โห เขาว่าอย่างนั้นทีเดียวนะครับ Welcome to อ่านายอนะครับ บ้านนายอนะครับเนาะ
เศรษฐีดูไว้
อ่า นี่นะครับ
ครับผมครับเหลืออยู่จุดแรกครับนะ
กางร่มลงมาเลยนะ บรรยากาศนะครับ เอฟ ซี
ที่ดูไปที่หนึ่งคือบาโลของคุณนะครับ
นี่นะครับบรรยากาศ
สี่สิบนาทีจักหัวลงอยู่ตอนนี้ตั้งก่อนเป็นว่าแปดชั่วโมงแต่ชั่วโมงก่อนแล้วมันคงหมดเวลา
โอ้โหนี่เนาะ นี่นะครับบรรยากาศโอ้โหคึกคืนทีเดียวนะครับเนาะตอนนี้ โอ้โห อ่ะนี่นะครับ เอฟ ซี ก็ดูกันนะครับเนาะ อ่าบางคนนี่เขาชอบจังเลยนะครับเนาะ อ่าเรื่องการจุดชนวนนะครับเนาะ นี่นะ ต้องมาที่นี่เท่านั้นนะครับ ที่จะอ่าจุดเป็นทางการนะคือจุดชนวนนั่นเองนะครับ อ่า ชอบมากนะครับ เรื่องการ อ่าสร้างประเด็นหรือว่าจุดชนวนนั่นเองนะครับนี่นะครับ แต่อันนี้จุดชนวน อ่า เป็นบั้งไฟนะครับเนาะอ่า นี่โอ้โห แล้วนะครับ เอฟ ซี โอ้โหนี่นะครับ โอ้โห โอ้โห ไปอย่างสูงเลยนะครับ เอฟ ซี อ่า โอ้โห จบเลย อ่า อ่า นี่นะครับ แต่คือเขาให้กางแบบนี้เนาะอ่าต้องขึ้นไปแล้วต้องกางแบบนี้ด้วยนะครับ เป็นร่มนะครับ อ่ากางแบบนี้นะครับ อ่า นี่นะครับเนาะบรรยากาศนะครับอ่าปรำพิธีนะครับ <coughs> ของคณะกรรมการนะครับ ที่ดูนะครับเนาะว่าอ่าบั้งไฟ ของเจ้าไหนนะครับ ที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ สมบูรณ์ที่สุดไม่ใช่ขึ้นไปอย่างเดียว แล้วก็ร่มไม่กลางนะไม่ใช่นะครับเนาะ ขึ้นไปแล้วร่มต้องกลางด้วย แล้วก็ต้องค้างอยู่นานด้วยแบบนี้แบบนี้ยังลงไม่ถึงพื้นเลยนะครับ เนี่ยค้างอยู่นานมากนะครับ นี่เนาะ นี่คือบรรยากาศนะครับของ อ่าการ จุดบั้งไฟนะครับ ที่บ้านนายอนะครับเนาะนี่นะครับ อ่าแอดผ่านมาก็เลย เอ้า เห็นเขาทำอะไรกันก็เลยแวะมาดูนะครับ แล้วก็ ให้ เอฟ ซี ดูเนาะ คนไม่ใช่น้อยนะ ตอนแรกคิดว่า อ่า เป็น อ่า เป็นอะไร เป็น <coughs> ตลาดนัดนะครับ ไม่ใช่นะครับ มาดูไปดูมา เอ้า มันไม่ใช่นะครับ โอ้โห นี่นะครับ เอฟ ซี โอ้โห นี่นะ เอ้า โอ้โห อ่ะ โอ้โห โอ้โห กลางด้วยนะครับ เอฟ ซี กลางด้วย อันนี้กลางครับ อ่า กลางด้วยเนาะ อ่า กลางด้วยนะครับ อันนี้ โอ้โห ลงช้ามากนะครับ อันนี้ โอ้โห ดู อ่า ลงมาแล้วนะครับ ตั้งแต่ลงช้าๆ อ่า โอ้โห นี่เรามาดูกันนะครับ เอฟ ซี ว่าคืออะไร อ่า อ่า ที่ร่มนี้มีมีเอาตังมัดไว้หรือเปล่า เนาะ โอ้โห นี่นะครับ โอ้ ลงมาแล้วมันก็ไม่เล็กนะ